ก็
กล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้จะมาพูดข้อมูลเกี่ยวกับนี่คือวิธีที่ตามมังกรงาด
จบ
ชีวิตของทิศนินจา
นี่
นินจาโกดากอนไรซิ่งที่ดีแฟนคลับเส้น4นะครับ
อ่ะ
ก็ที่แฟนคลับนินจาโกเนาะ
ละ
ร่างดาโคนัสจากเซียน4บอกใบ้ว่านินจาอาจเข้ามาแทนที่มังกรต้นกำเนิดในตอนจบของดากอนไลซิ่งนี่คือวิธีที่นินจาจะเกษียณ
ต้น
ก็นี่ก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีจากแฟนๆนะครับผมจากแฟนๆนินจาโกเนาะ
อัน อ่ะ
คือว่าจะได้วันแล้วเนาะตอนเนี้ยแต่ล่าสุดผมได้
ก็
spoil ล่าสุด spoil นินจาโกมังกรงาดเส้น4แล้วนะพร้อมกับชื่อตอนแล้วก็ เนื้อเรื่องย่อด้วยเนาะก็มีการเขียนได้อยู่นะว่าแต่นินจาเนี่ยในเส้น4น่ะนินจาจะใช้เทคนิคนั่นแหละเทคนิคร่างโคนัสเองเนาะ
นั่น
เห็นนะมังกรเนาะ
เออ
โคนัสด่านดากอนดาโคนัสเนาะร่างดาโคนัสเนาะในการต่อสู้ในเส้น4นี้เนาะ
ก็
ก็มีเขาบอกว่ามันเป็นการบอกใบ้เนาะเป็นการบอกใบ้ว่านินจาเนี่ย
นั่นแหละ
อาจจะเข้ามาแทนที่นินจาต้นกำเนิดหรือว่ามังกรไม่ใช่ในแทนที่มังกรต้นกำเนิดนั่นเองนะ
อ่า
ถามว่าเป็นไปได้ไหม
มึง
ก็เป็นได้อยู่เหมือนกันนะ
เออ
นินจาเนี่ยจะแบบว่าเปลี่ยนร่างไงเปลี่ยนร่างมังกรใช่ป่ะแล้วก็จะเป็นนั่นมาแทนที่มังกรต้นกำเนิดอ่ะ มังกรของพลังนั่นเองเนาะ
เออ
นะครับก็นั่นแหละนะในตอนจบของเส้นมังกรงานนี้น่ะ อาจจะเป็นการนินจาเนี่ย เป็นการเกษียณนั่นเองนะ
เออ
นี่คือวิธีการที่นินจาจะเกษียณในมังกรงาดนะครับก็คือว่า มังกรงาดเนี่ยนะจากเส้น5จบเนาะจากมังกรงาดเส้น5จบแล้วเนี่ยนินจาเนี่ยจะเกษียณนั่นเองนะ เกษียณกลายมังกรแทนอ่ะไปแทนที่มังกรต้นกำเนิดแทนนั่นเองนะ
แล้ว
ก็ให้นินจารุ่นใหม่เนี่ยขึ้นแทนเลยในนินจาโกเส้นใหม่นั่นเองเนาะ
เออ
นะ มันก็เป็นไปได้อยู่นะผมครับผมเพราะตอนนี้มีข้อมูลต่างประเทศแล้วผมก็เดาไว้ว่านินจาโกเส้นใหม่เนี่ย
ก็
อาจจะเกี่ยวกับนินจาทีมใหม่แล้วก็ได้เหมือนกันนินจาทีมใหม่เนี่ยจะเข้ามาแทนที่เลย
ใน
เส้นใหม่ไปเลยเนาะเป็นการรีมิกใหม่อ่ะเป็นการ reboot ใหม่หมดเลย
นะ
ครับมันก็เป็นไปได้อยู่เช่นเดียวกันนะ
อ่ะ
อันเดี๋ยวเราติดตามอีกทีนึงนะในมังกรงานเส้น5ก็เส้น4นี้ด้วย
นะ
ครับผม นี่เป็นแค่ทฤษฎีจากแฟนๆนะครับแต่ส่วนเรื่องจริงน่ะก็ติดตามอีกทีนึงเนาะ
ก็ อ่ะ ก็ ถ้า
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารเนาะถ้าอยากรู้ข้อมูลก่อนใครสามารถเข้าไปกด
ละ
Discord ได้เท่านั้นนะครับผมส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี